สวัสดีค่ะป้าแมวค่ะ วันนี้นะคะป้าแมวก็จะมีชุดปลูกผัก hydroponics นะคะเอามาอันนี้ก็จะเอามาแจกสำหรับ ให้คุณน้องๆหนูๆนะคะ ได้เอาไปลองปลูกกันนะคะ คือนี่ก็ใกล้จะปิดเทอมซัมเมอร์กันแล้วเนอะก็จะเป็นกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ทำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ มีเมล็ดผักแล้วก็จะเป็น ด้านหลังนี่ก็จะเป็นไซลิงให้ดูด ก็จะมีฟองน้ำให้ 48 ก้อนนะคะ ฟองน้ำอันนี้ก็จะเป็นเจาะรูมาแล้วแบบนี้นะคะ กติกาของเราอันนี้แจกฟรีๆเลยนะ แจกฟรีๆจำนวนเท่าไหร่ดี 20 รางวัลนะคะ กติกาของเราก็มีแค่ ไม่เรื่องมากเลย ขอให้น้องๆเนี่ย อายุ 5 ขวบถึง 15 ปีนะคะ ถ้าใครต้องการก็เม้นใต้คลิปนี้เลย ว่าหนูต้องการค่ะ ผมต้องการค่ะ ผมต้องการปลูกผักไฮโดรค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน ท่านที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นคลิปนี้นะคะ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือจะเป็นคุณป้าคุณน้า คุณอา คุณยาย คุณปู่คุณตานะคะ ถ้ามีคุณลูกคุณหลานนะคะ อายุ 5 ขวบถึง 15 ปีนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะให้เวลาถึงวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่ 28 ถึงวันที่ 28 กุมภา อันนี้ก็คือซะว่าเป็นการบ้านจากป้าแมวนะคะ นะ เป็นการบ้านให้ทำในช่วงปิดเทอม ในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์เนี้ย คือน้องๆทำแล้วน้องๆก็จะต้องส่งการบ้านป้าแมวด้วยนะคะ ก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยส่งรูปส่งการบ้านนะคะ ก็คือป้าแมวก็อยากจะเห็นผลงานของน้องๆนะคะ แต่ว่ารายละเอียดตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยเอาไว้คุยสำหรับคนที่ได้อีกทีหนึ่ง ถ้าคนที่ต้องการเนี่ยแล้วมาคอมเมนต์ใต้คลิปเนี้ย เกิน 20 คนก็อาจจะมีการจับฉลากนะคะ สำหรับน้องๆ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยได้รับชุดนี้ไปเนี่ย ก็น่าจะมีเฟซเนาะ อยากจะให้มีเฟซนะคะ เอาเป็นเฟซของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้ให้เล่นเฟซ หรือว่าอย่างน้องๆอายุ 5 ขวบอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วเราอยากจะให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม นะคะ แล้วก็ช่วยถ่ายรูปของความตั้งใจของน้องอย่างเงี้ยส่งมาเป็นการบ้านให้ป้าแมวได้ดูนะคะ ส่วนถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ยอย่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะปลูกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกพร้อมๆกัน เดี๋ยวป้าแมวก็จะแนะนำวิธีการปลูกแล้วก็ปลูกไปพร้อมๆกันนะคะ ทวนกติกาอีกหนึ่งครั้งก็คือผู้ร่วมเข้าชิงรางวัล <laughs> จะต้องมีอายุ 5 ขวบถึง 15 ปี หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้แล้วเห็นคลิปนี้ใน Channel YouTube เนี่ยนะคะ ป้าแมวค่ะเนี่ย ก็ถ้ามีคุณลูกคุณหลานอายุ 5 ขวบถึง 15 ปีเนี่ย ก็คอมเมนต์ร่วมสนุกกิจกรรมอันนี้ได้นะคะ ก็อยากจะให้ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมกับน้องๆด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาประกาศผลอีกทีนึงนะคะว่าน้องๆคนไหนได้วันที่เท่าไหร่ดี วันที่ 1 มีนาเนาะ วันที่ 1 มีนา วันที่ 28 นี่จะเป็นวันหมดเขต แล้ววันที่ 1 มีนาเนี่ยป้าแมวจะมาประกาศผลว่าน้องๆท่านไหนที่จะได้รับชุดปลูกผัก hydroponics ตัวนี้ไปปลูกกันนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย